สวัสดีครับ ผมปอน Farming Thailand ปลูกให้ง่ายทำให้ง่ายชีวิตต้องไม่ยากวันนี้นะครับ อากาศดี แต่ใครที่ชอบปลูกต้นไม้เนี่ยเรียกว่าเนี่ยเครื่องเนี้ยเครื่องตัดหญ้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าแบบเครื่องยนต์นะครับ เราใช้กันนะแทบเรียกว่าเป็นเครื่องมือประจำตัวเลย เพราะว่าหญ้าเนี่ยถ้าเราตัดเนี่ยอย่างรกๆแบบเนี้ยมันจะดูสะอาดขึ้นทันที แต่ ปัญหาของตัวนี้นะครับมันคืออะไร หลายคนเนี่ยอาจจะแบบเหมือนแบบเส้นผมบังภูเขา อย่างเช่น เมื่อคุณซื้อมาใหม่ อันนี้ผมบอกเลยนะ ซื้อมาใหม่แล้วคุณ ตัดปื๊ดแล้วมันแบบมันสั่นอย่างเงี้ยฮะ มันสั่นอย่างเงี้ย เหมือนแบบเครื่องยนต์มีปัญหา หรือแบบจนแบบมือแบบ มันสั่นจนแบบมือจะแบบ เหนื่อยอ่ะ แต่แบบอู้รูแล้วก็เสียงแบบ แบบเนี้ยไม่ต้องทน ไม่ต้องทนนะครับ หลายคนเนี่ยเคยเจอถ้าใครเคยเจอแบบเนี้ยพี่มาบอกคืออะไรนะครับ ใส่ล็อกไม่ตรง นะครับ ใส่ล็อกไม่ตรง มันเข้าไปได้แหละ แต่มันแบบไม่ smooth นะครับ หรือว่าเอียงแม้กระทั่งนิดเดียวไม่ได้ศูนย์เนี่ยเหมือนเครื่องซักผ้ามันจะตึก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 แต่ว่ามันอันนี้ไม่ได้ตึกตึกแต่ว่าเวลาตัดมันก็อย่างเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ยแต่มันตัดได้นะแต่มันอยู่อย่างเงี้ยแล้วอันตราย ให้รีบเช็คว่าตรงหรือยังตรงเบ้าหรือยังแค่นั้นเอง มันแค่นั้นนะครับ อันนี้ผมเจอมากับตัวนะผมก็หาวิธีแบบเฮ้ยเครื่องตัดหญ้าเป็นอะไรซื้อมาใหม่ใน ก่อนอันนี้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็เลยอยากแชร์นี่หนึ่ง keyword สองใบตัดหญ้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบเอ็นด้วย แต่แบบที่ดีอีกแบบนึงนะครับก็คือแบบเนี้ย แบบวงเดือนนะครับ เนี่ยถ้าใครอยากกลัวนะครับ ที่จะแบบว่าหน้าแข้งเนี่ยไม่เหลือเนี่ย ถ้าใช้แบบเนี้ย หน้าแข้งเหลือแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นใบแบบเนี้ยตัดดีตัดไวนะครับ ใบคมนานสามารถเจียใบด้วยหินเจียรับใบเนี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็กลับมาใช้งานได้ง่าย แต่สำหรับหลายคนเนี่ยที่เรียกว่าเอ้าเราก็ไม่ได้ตัดหญ้าเก่งขนาดนั้น แล้วก็เนี่ยมันมีหินแบบนี้เยอะแยะเนี่ยครับพี่น้อง สองตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งใช้ N N ก็กระโดดอยู่ประมาณนึง ก็สามารถตีได้ขนาดนึงเนี่ยมันมีหินคุกแบบเนี้ยถ้าใครไม่เจอไม่รู้ผมเลยมาบอกนะครับ ฝากบอกต่อด้วย แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย มันจะแทบไม่กระเด็นเลย ถึงกระเด็นก็แบบไม่ถึงเราอะฮะ คือเนี่ยปลอดภัยมากสำหรับมือใหม่หรือผู้หญิงที่ไม่ชอบที่แบบ อันตรายกลัวอันตรายนะครับ แล้วก็ ตัวเนี้ยเลือกใช้แต่ข้อเสียถ้าคุณจะรับคมเขาอะครับ มันจะทำยากเพราะใบมันมีเยอะนะครับใบหนึ่งก็100 กว่าบาท มันจะมีใบ100 200ผมเลือกใบถูกนะ ทีนี้ผมจะตัดให้ดูนะครับมือกล้องสามารถเข้ามาใกล้ได้เพราะมันไม่กระเด็น นะ อันนี้คือข้อดี แต่ข้อหนึ่งนะฮะผมเจอกับตัวอย่าลืมแล้วกัน เนี่ยเดี๋ยวตัดให้ดูนะ อันนี้มันมีหิน อ่ะมาดูตรงหินเลยมือกล้องเดินมาเลยไม่ต้องกลัว ตรงนี้มีหินนะฮะเนี่ย มีหินถ้าเป็นใบอ่ะเมื่อกี้ตัดเนี่ยหินกระเด็นมือกล้องตายผมก็เซ็ต นี่ไงอันนี้ผมปัดตรงหินเลยนะ เนี่ยผมปัดตรงหินเลย ผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู พี่น้องดูแล้วกัน ถ้าตรงนี้เป็นหิน ถ้าเป็นใบแบบเก่าอะฮะ ข้อดีก็คือตัดได้ไว ตัดได้ แบบ ไวมากกว่า อันนี้ก็ไม่ไวมากแต่เนี่ยหินเต็มๆแบบเนี้ย พี่น้องคิดว่า หน้าแข้งผมสีเหลือปะครับ <laughs> นี่ละเลยไม่อยากมาบอกต่อ แล้วข้อที่หนึ่งใครที่ซื้อมาใหม่ แบบจนมือชาอย่าไปทนตัดนะ ก็คือ ใส่ไม่ตรงบล็อกแค่นั้นเอง เส้นผมบางภูเขา วันนี้ก็มาแชร์เทคนิคจากประสบการณ์ตรงนะ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ แต่ว่า ใช้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้แล้วถูกใจก็มาบอกต่อ อีกแบบนึงก็คือ N แต่ N เนี่ยข้อดีก็คือเราเปลี่ยนบ่อยได้นะครับ เปลี่ยนบ่อยได้ แล้วก็กระเด็นน้อย แต่อันนี้น้อยมาก โอเค ดูแล้วกันนะครับ ไม่ได้กินหน้าแข้งผมหรอก สวัสดีครับ